ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นคิวของ Mitsubishi Xpander นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ ชุดแก๊สเป็นของปิ้นนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการใช้แก๊สแล้วเครื่องยนต์สั่นสะดุดนะครับ แล้วก็มีปัญหาว่าวิ่งวิ่งไประบบแก๊ส error ร้องตีดตีดตีดนะครับ แล้วก็จะออกจากระบบแก๊สไปใช้น้ำมัน ตอนนี้ทางร้านเราก็ได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ
มีสะดุดแล้วก็ตัดเป็นแก๊สดับ แล้วก็ลองติดติดติด
ครับครับตอนนี้อาการสะดุดเป็นไงบ้างลูกค้า
หายแล้วครับ
หายแล้ว แล้วอาการตัดเป็นแก๊สเป็นไงบ้าง
ตัดเป็นแก๊สปกติ
ครับตอนนี้ปกติแล้วนะ
ครับผม
ครับเรียบร้อยแล้วเนาะลูกค้าเนาะ
ครับผม
ครับคันนี้ก็ล้างหัวฉีดแล้วก็ตรวจเช็คพบเจอว่าปลั๊กหัวฉีดหัวที่3นะล็อกมันคลายอยู่นิดนึงนะสายมันหลุดหลวมได้ ตอนนี้ก็ถอดสายมาใส่ใหม่ แล้วก็ใส่ล็อกใหม่ให้แน่น ตอนนี้ก็เอามาลอง test กันวิ่ง2รอบก็ถือว่าผ่านละใช้ได้อาการที่มีก็หายเรียบร้อย ก็ขอบคุณลูกค้าจากคลอง6นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาล้างหัวฉีดนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับ เป็นหัวฉีดปิ้นนะครับ คันนี้เป็น LPG นะลูกค้ามาจากลำลูกกา อาการก็มีสั่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้าแก๊สไม่ได้ เริ่มล้างน้ำที่1นะครับ ก็โอเคนะครับ หัวฉีดทำงานได้ปกติ มีเปิดปิดช้าหัวสี่นิดนึงนะโอเค เดี๋ยวเราล้างกัน2ครั้งนะครับ ครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับเป็นรูปฟัชชิ่ง เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนน้ำที่2นะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2นะน้ำที่1ล้างออกมาก็ค่อนข้างขุ่นนะอันนี้น้ำที่1ถือว่าค่อนข้างสกปรกนะครับ นี่เป็นล้างน้ำที่2นะก็โอเคขึ้นนะครับ ปัญหาเปิดปิดช้าก็ยังมีอยู่นิดหน่อยแต่ไม่น่าเป็นมีผลอะไร เดี๋ยวเราล้างกันอีก2ครั้งนะครับ ครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ รอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ รั่วนะครับ Toyota Mitsubishi Xpander นะครับ จากลำลูกกานะครับวันนี้โอเคครับ ไม่มีรั่ว เอาไปเทรถกันนะครับ